สวัสดีครับนานาครับวันนี้อยู่กับ Guide DIY Garage นะ วันนี้เราจะขอนอกเรื่องจากแนว DIY หน่อยนะวันนี้เราจะพาไป ตกปลานะครับเดี๋ยววันนี้เราไปทำการประมงที่สัตหีบกัน เดี๋ยวพาไปขึ้นเรือประมงเลยนะวันนี้นะ ก็สายตกนะอย่าพลาดนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ ทำเป็น special นะ special คลิปคือแบบ เป็นสายตกนะวันนี้ก็อยู่กับทีมงานนะครับนี่ทีมงานที่ ซีเกตเทวรักษ์นะครับนี่พวกทีมงาน กลุ่มนี้จะเป็นสายแบกนะครับเนี่ยโยหนุ่มนะครับนี่พาพี่ไวไปด้วยคน ส่วนอาจารย์แขกนี่ไม่มีอะไรครับนี่อยู่ข้างหลัง ไม่มีอะไรครับคือ สายอุปกรณ์ครับแต่ไปนอนเฉยๆครับมีแต่อุปกรณ์ ครับแต่ขาดไม่ได้เพราะว่า เราต้องไปจกแกไงไปจกอุปกรณ์แกนะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปถึงแล้วผมพาลงเรือแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคไปลุย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันนะครับใกล้ถึงสัตหีบแล้ว เดี๋ยวพอลงเรือแล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศให้ดูดีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงสะพาน ท่าเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับเราก็ จะไปลงเรือกันแล้วนะตอนนี้จะถอย เอาของไปขึ้นเรืออยู่นะครับแต่ยังไม่รู้ครับเรือลำไหนวันนี้เรามา กับไต่โอ๊บนะครับ อาจารย์แขกนะครับเป็นผู้ ติดต่อนะครับประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยว ขนของเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีครับผม เนี่ยนะครับเป็นเรือไต่โอ๊บนะครับเดี๋ยวเราก็จะเนี่ยเอาของลง ทยอยเอาลงนะครับนี่ของก็มาเต็มรถแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาของลงเรือก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ลงเรือเรียบร้อยนะกำลังจะออกแล้วนะอันนี้เป็นเรืออวนนะนี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปอ่าวไทยกันแล้วนะเพื่อนๆ คลื่นวันนี้ก็ แรงอยู่นะขนาดอยู่ริมฝั่งยัง ฟองแตกอยู่นะ <laughs> ก็ลุ้นเอาครับว่าจะลงสมอได้ไหมถ้าลงสมอไม่ได้ก็ต้องใช้อันนี้ครับเหมือน เหมือนเป็นล่มนะ ลากไป แล้วปลามันจะตกใจนะ ก็ลองเดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็กำลังออกจากท่าเรือแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ไหว้แม่ย่านางก่อนออกนะแล้วก็ ทีมงานของผมนะ ไต่เรือไต่โอ๊บนะครับนี่ แล้วก็มีข้างหลังอีก นี่อุปกรณ์ของผมนะครับ มานี้นะ มากับพี่เล็กพี่โอนะครับทีมงาน โอเคครับเดี๋ยว ถึงที่แล้วผมจะพาชมบรรยากาศ การตกปลานะแล้วก็ วิธีครอบหมึกนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะโอเคประมาณนี้ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะต้อง กินยาแก้เมาเรือกันด้วยครับอันนี้เป็นยาของญี่ปุ่นนะ
เมื่อวานเมื่อวานไปเก้าเมตรได้ปลาเยอะนะมันลงลงหน้าเมตรแล้ว
มันก็จะ แรงหน่อยนะมันจะเป็นเม็ดแบบนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ
แต่เมื่อวานลมมันไม่แรง
นี่เม็ดแบบนี้ซองหน้าซองเป็นอย่างนี้เม็ดเป็นอย่างนี้ แคปซูลประมาณนี้ ไม่ค่อยชัด นี่ครับ นะประมาณนี้เห็นไหม ต้องกินนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเมาเรือนะเพราะว่าคลื่นมันแรงครับ ประมาณนี้ โอเคครับ อ่ะตอนนี้นะเพื่อนๆ ผมก็ได้ประกอบชุดทอริ่งนะระหว่างที่ เรือกำลังเข้าหมายนะเข้าหมายไปครอบหมึกนะ ผมก็ประกอบชุดทอริ่งไว้นี่ก็จะประมาณนี้ ก็ใส่ตัวอ่าเหยื่อปลั๊กนะดำดำประมาณ สามเมตร เผื่อจะมีสากหรืออินทรีมาโฉบเอานะ ก็ทิ้งทิ้งไว้ครับเผื่อจะ ได้ตัวนะครับประมาณนี้ ก็อยู่กับทีมงานครับ
โยยังเลย
จันแขกโยนุม ตอนนี้กำลัง ผูกเบ็ดกันอยู่แล้ว ประมาณนี้ตอนนี้ผมมาหลังเรือแล้วนะก็ ออกมาที่อ่าวแสมสารนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้
เก็บโค้งมา
ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะ โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเรือนะครับ เนี่ยครับ อยู่หลังเรือก็จะตกง่ายหน่อยนะครับมันจะมีพื้นที่ให้เราตีนะแต่ ปัญหาอุปสรรคของเราก็คือมันโคลงเคงมากครับตอนนี้ ผมอ้วกไปจนหมดท้องแล้วตอนนี้ครับ ไม่ใช่ว่าผม ไม่เคยออกทะเลนะแต่รอบนี้ลมมันตึงจริงครับดูในแอปนี่ลมเจ็ดนะครับ แต่ก็ยังจะมานะครับลมเจ็ดลมแปดเลยครับ นี่ทีมงานครับหนุ่มหนุ่มกับโยนะ แล้วอุปสรรคเราอีกอย่างหนึ่งให้อยู่ท้ายเรือเนี่ย ถ้าลมมันมาทางท้ายนะ เหม็นควันนะครับเหม็นควันน้ำมันเรือนะครับ
ตุยนอนที่คือสินอน คือสินอนที่
กี้ผมก็นอนพักไปแล้วแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ไหวนะครับท้องท้องไส้ปั่นป่วนมากกินอะไรไปอ้วกออกหมดเลย เป็นอาหารปลาไปหมดแล้วครับเมื่อกี้
ต้องเข้าหมายตกปลาได้แล้วข้าพเจ้าจะตกปลานะ
เดี๋ยวเขาก็พอเขาได้หมึกเสร็จนะเดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปเข้าหมายตกปลานะครับ หมายล่องน้ำนะ
หาลมหลังออกก็ได้
ล่องน้ำลึกของสัตหีบ
แต่อยู่กลางสิเดี๋ยวป๊อก
เผื่อเราจะโดน โฉมใหญ่ๆช่อนใหญ่ๆนะอังเกยอะไรพวกนี้ครับ แก้มบางไอเปียใหญ่อะไรพวกนี้ครับ ร่องน้ำก็จะมีปลาไซส์แบบ ไซส์โลขึ้นไปครับถึง ถึงหลายๆโลนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีถึงกี่โลนะครับ
ตีสามอีกรอบนึง
เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันนะครับว่ามัน
แล้วก็ใกล้สิบหกโมงอีกรอบนึงเนาะ
เป็นยังไง แต่ผมบอกแค่นี้แหละครับว่าสัตหีบ
สามสี่รอบ เอา
ทะเลแถวชลบุรีมัน ชลบุรีระยองมันสู้แถวประจวบหรือตราดไม่ได้นะจะไปหวังอะไรกับทะเลแถวนี้ไม่ได้นะครับมันแล้วแต่ดวงไม่เหมือนทะเลระยองเอ้ยทะเลตราดหรือประจวบนะอันนั้นอ่ะยอมรับครับว่าปลามันเยอะมันชุมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูกัน
ตีเหยื่อลงไปวิ่งใส่เลย
สวัสดีครับนานาตอนนี้นะครับคันหมายของผมได้จัดหมึกไซส์โลขึ้นมาครับตอนนี้นะครับ นี่ครับเจเอาไปตกเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เราก็จะ เริ่มทำการ ครอบหมึกแล้วนะครับนี่ หลังจากที่ไดมาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหม นี่เขาก็เริ่ม เอาตาข่ายออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะหรี่ไฟ พอหรี่ไฟเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวลูกปลามันจะขึ้นมาข้างบนจากใต้น้ำนะ อ่ามันจะมาเล่นไฟที่หรี่เหลือแค่ดวงเดียวเสร็จแล้วหมึกมันก็จะตามลูกปลาขึ้นมานะเพื่อน แล้วมันจะมาไล่กัดลูกปลาบนน้ำเนี่ยแหละแล้วพอเสร็จแล้ว เขาก็จะครอบเลยตุ้ม ถ้าดวงดีก็จะได้เยอะแต่ถ้า ดวงไม่ค่อยดีไม่มีตัวก็ได้ไม่เท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยว รอรับชม อ่าเพื่อนๆตอนนี้เขาเริ่มหรี่ไฟนะครับจาก ทีแรกนะเขาเปิดไว้หลายดวงเลยนะ เนี่ยหรี่แล้วเห็นไหม นะ หรี่แล้วนะเดี๋ยว ดูนะ ดูนะ นี่นะหรี่แล้วเหลือแค่นี้นะดูนะเพื่อนๆนะ หมึกมันจะลอยมานะ นี่ครับหรี่เหลือแค่นี้นี่ ดูนะครับ ดูนะว่ามีตัวไหม ตอนนี้ผม เริ่มเห็นมันลอยมาแล้วนะ อ่ามันลอยมาประมาณ ลูกปลานะไม่ยังหมึกมันยังไม่เห็นนะเห็นแต่ลูกปลานะครับ อ่าตอนนี้เขาปล่อยครอบแล้วนะครับ ครอบแล้วนะ อ่า แต่ผมยังไม่เห็นตัวหมึกลอยเลยเห็นแต่ลูกปลา ครอบไปแล้ว ดูนะครับว่าจะได้ไหม ตอนนี้คลื่นก็โคตรตึงอะครับ ปกติผมไม่เคยอ้วกนะมารอบนี้อ้วกเลยครับ มาดูกันครับว่าจะได้ไหม ครอบไปแล้วอันนี้น้ำลึกน่าจะประมาณ สามสิบกว่าเมตรได้นะปกตินี่ครอบหมึกผมเห็นประมาณยี่สิบเมตรยี่สิบกว่าเมตรเขาก็ ครอบกันแล้วนะครับนี่โอ้มา มารอบนี้น้ำลึกเลยนะ มาดูกันครับครอบไปแล้ว อ่าเปิดไฟแล้วนะครับมาดูนะ
นะดูนะ ดูเลยมอง
นี่วิถีพื้นบ้านนะครับประมง
นี่แหละนี่แหละตอนได้
ที่เห็นเขาเป็นไฟสีเขียวๆอยู่ ชายทะเลอ่ะอยู่ไกลๆอ่ะเวลาเราไปชายทะเลอ่ะอันนั้นไม่ใช่ ยู เอฟ โอ นะครับอันนี้เป็นเรือประมงไดหมึกนะเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้นะครับเนี่ยเปิดไฟแล้วเดี๋ยวเขาดูนะ
แล้ว ไม่ดับ ไม่ดับ
มาดูนะครับว่าจะได้เยอะไหมเนี่ยสาวขึ้นมาแล้ว เวลาเขาสาวเขาจะมีลอกนะเนี่ยลอกตรงเนี้ยเขาก็เอาเชือกไปพันลอกแล้วก็ให้ลอกอ่ะมันดึงเชือกขึ้นมานะไม่ใช่ใช้คนนะครับมันไม่ไหวแล้วครับ มาดูว่าได้เยอะไหมเวลาเราครอบขึ้นมาเราก็จะได้ปลาบ้างนะปลาตัวเล็กๆ มาแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง น้ำโดนเลนกล้องอีก อ่ามาแล้ว ได้ไหมเนาะ เหมือนจะไม่มีตัวนะครับ มาดูกันครับว่าก้นตะข่ายจะได้ไหม ตะข่ายมันลึกนะ ถ้าได้ก็คงน้อยครับเพราะไม่เห็นตัวเท่าไหร่ จะซูมเข้าไปนะ
แรกได้แล้วนะ
โอ้ พอได้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดไหม แต่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยนะ ไซส์นี้ไม่น่าจะเอาไว้ตกปลาดูแล้ว น่าจะเอาไปซาซิมิมากกว่า เดี๋ยวขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่เรือนั่นโอ้ ไปแล้วครับไปใส่เรือแล้วครับเมื่อกี้ น่าจะประมาณ สิบโลได้นะ น่าจะประมาณห้าสิบตัวได้เมื่อกี้นะจากที่ดู โอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนนะ โอเค
โอ้โดนแล้วครับ โดนแล้ว
ช้อนตูดช้อนตูด
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว
ดูนะครับ ดูครับผม
เดี๋ยวเอา
เฮ้ย
ถ้าเป็นเล็กๆผมสะบัดหลุดหมดแล้วครับใหญ่ๆผมถึงเอา
โดน โดนโดน
นะดูไว้นะน้องๆเล็กๆผมไม่เอาหรอกผมสะบัดหลุดหมด
สวยงามครับสวยงาม
ประมาณนี้นะครับไซส์ประมาณครึ่งโลนะ
ตกปลาหมึกได้ปลามาด้วยนะครับ
นะประมาณนี้นะเอาปลามาด้วยนะ
เอาปลามาด้วยนะครับมันจับปลามาอยู่
โอเคครับ
โอเคครับผม
นี่นะ เมื่อกี้ที่ผมตกปลาหมึกได้นะครับไม่ได้ว่ามันจะมันมาจับเบ็ดผมนะมัน มันกัดปลาอยู่นะแล้วผมกระชากใส่ตัวมันเลยนะ แล้วดูมันกัดปลาครับแล้วดูปลาครับตัวเกือบเท่าเท่ามือ ดูมันกัดซะ นี่ดู มัน กัดไอจูล่งอยู่นะผมก็เลย เอาตะขอเหวี่ยงไปเกี่ยวมันเลยนะ โอเคเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศของชาวประมงนะครับที่ล้อมอวนมาเมื่อคืนนะ ตอนนี้เขาก็เก็บกู้อวนแล้วนะครับเขาปลาไปขายแล้วประมาณนี้ มีแต่ น่าจะเป็นชาวพม่านะครับ นี่เราก็ขึ้นบกกันแล้วนะครับนี่ตอนนี้เราเอาของมาแล้วนะ ก็ช่วงนี้นะปลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่หมึกเยอะ แต่พอดีทีมงานนี่จะมาตกปลากันนะครับไม่ได้มาเน้นหมึกนะ เราจะกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปเอารถมา ใส่ของนะครับ นี่จะเป็นเรือไดหมึกนะครับ ไต่ที่ผมขึ้นมา ชื่อไต่โอบนะครับ นี่ไต่โอบ โอเคเดี๋ยว มาสรุปอีกทีนะว่า เป็นยังไงท้ายคลิป
ครับก็สรุปแล้วทริปนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คลื่นลมแรงมากครับแล้วก็ หมายเด็ดที่ไต่พาไปนี่โดนเรืออวนล้อมนะครับก็เลย ส่วนมากจะได้มาแค่นิดหน่อยครับปลา แล้วก็ได้ปลาหมึกครับ ที่ได้เยอะหน่อยส่วนสองตัวนี้นี่ผมตกได้เองก็เลยขอกลับมานะครับแต่ปลาผมไม่เอานะครับ
นี่นะเพื่อนๆ ปลาหมึกที่ผมได้มานะมันจะไม่โดนน้ำจืดนะครับ พอมาแล้วผมก็จะมาผ่าเอาไส้ออก เสร็จแล้วผมก็จะเอาผ้าทิชชู่นะ ซับ น้ำออกจนแห้งแล้วผมก็จะเอามาใส่ถุงซีลไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปแช่ช่องฟรีซแข็งเลยนะ ต้องเป็นตู้เย็นดีๆนะแบบฟรีซแข็งเลยแล้วมันจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปฝาก ลูกชายนะครับย่างให้ลูกชายกินที่ต่างจังหวัดนะนี่ดูไซส์ ไซส์โลนะครับตัวนี้ดูหนวด เนี่ยเทียบกับรีโมทแอร์นะดูครับ ไม่โลก็เกือบเกือบโลครับตัวเนี้ย ประมาณนี้นี่ยังสดๆอยู่เลยครับดู ประมาณนี้ครับ